ตามอาจารย์ที่อาจารย์พูดนั่นแหละค่ะ
อืม
ที่อาจารย์ว่าถ้าสุดจริงอ่ะมันต้องไม่มีการรักษา
ใช่ใช่
อันไหนรักษายิ่งทุกข์แต่หนูรักษาอยู่ไงอาจารย์ตอนนั้นจิตเดิมแท้เฮ้ยไม่มีกุศลไม่มีอกุศล
ใช่ ใช่ อืม อืม อืมแต่
เฮ้ยไม่ต้องไปตามมัน
แต่ไม่เห็นตัวปรุงตัวนี้ใช่ไหมตัวที่มันปรุงแต่งนี้ใช่ไหมเออ
ไม่เห็น ไม่เห็นค่ะไอ้ตัวที่คิดอ่ะเฮ้ยมึง
อืม เออ
ไม่ต้องไปตามใจไม่เห็นตัวนั้น
เออ
ตัวนั้นไม่เห็นค่ะอาจารย์
ตัวนี้แหละที่พระเจ้าท่านชี้เห็นว่าโดนหลอกแล้ว
<chuckles> ค่ะ ใช่ตัวนั้นน่ะไม่เห็นอาจารย์ <chuckles>
เออไอตัว ไอตัวสัญญาเนี่ย ขนาด
ค่ะ
เราเห็นแค่ความคิดมันก็ยังหลงอยู่นะ
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
อืม เพราะว่าไอ
ใช่
ในสภาวะขณะที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยในขณะที่มันปรุงแต่งเร็วมากกว่าจะเป็นความคิดเนี่ยมันจะมีการแวบขึ้นมาก่อนตรงนั้นแหละที่เราไม่เคยเห็นเราก็เลยหลง
ค่ะ
ก็แค่เพราะว่ามันปรุงไปแล้วเราค่อยรู้เราก็เห็นไงมันก็เลย
ค่ะ
ยังไม่ถอยไม่สุดไงก็ยังติดอยู่ไง
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
เออ อืมมันต้อง
แต่ถ้ามันถอยสุด
ใช่
มันจะเห็นระบบของมันมันก็เป็นของมันอย่างนี้แหละ
ใช่ใช่
มันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เออเออ
แล้วเธอไปเอาดีเอาชั่วเอาขาวเอาดำมา
เออ เออคือมันคิด
มันก็มา
ใช่พอมันเห็นความคิดมันแค่เห็นความคิดเนี่ยมันยังมีปรุงแต่งได้อยู่ไงมันยังแบ่งแยกได้อยู่ไง
<chuckles> ใช่ค่ะอาจารย์
เออแต่ถ้ามันถอยออกมาสุดปั๊บเนี่ยมันเห็นก่อนเนี่ยเอ้านี่มันตรงนี้นี่มันถึงจะโค่นระบบออก่ไปเลยมันถึงจะออกไปทั้งยวง
ใช ใช่ค่ะแล้วทีนี้มันก็ไม่สนใจอะไรเลยทีนี้มันก็
อืมอืม
เหมือนอาจารย์พูดอะอยู่เหมือนคนโง่แต่ว่ารู้ทุกอย่างแต่มันก็ไม่ได้สนใจ
ใช่ ใช่ความโกรธความ พอใจไม่พอใจมีเหมือนเดิมอืม
แต่ความจำ ค่ะมันมีเหมือนเดิมค่ะ
อืม
ก็คนมาตีก็ยังเจ็บเหมือนเดิมความรู้สึกมันก็ยังมี
ใช่
<chuckles> ยังมียังอยาก
แต่มัน แต่มันหมดหลงอ่ะมันเข้าใจมันพลิกออกมามันสว่างอ่ะมันไม่มีตัวตนแล้วตรงนั้นอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
อืมอืม
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
อืม อืม
แล้วทีนี้มันปล่อยมันวางตอนไหนไม่รู้ด้วยค่ะก็ใช้ชีวิตปกติแล้วมาเห็นรู้สึกอีกทีอ้าว
อืม อืม
ไอ้ที่เคยเป็นห่วงเรื่องนี้ทำไมมันไม่เป็นห่วงวะทำไม
อืม
ชุดความคิดเดิมมันไม่เกิดอะไรแบบนี้อาจารย์
ใช่ใช่ใช่
คืออันนี้เล่าให้อาจารย์ฟังเฉยๆ
ความกังวลความหวั่นไหวความอะไรมันไม่มี
แล้วก็ ค่ะ
คือมันเห็นตัวเองทั้งหมดอ่ะมันจะเห็นสัญญาทำงานเห็นสัญญาสังขารความรู้สึกเห็นทั้งหมดเลยอ่ะเห็นเวทนาเห็นสัญญาสังขาร
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
เออเห็นความรู้สึกเห็นวิญญาณเห็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อ่ะ
ค่ะ
อืม มันจะเป็นผู้เห็นมันไม่เข้าไปเป็นแล้วทีเนี้ยตรงเนี้ย
แต่เมื่อก่อนที่อาจารย์พูดอย่างนี้ไม่เข้าใจไงคะอาจารย์
อืมอืม
เอาไปดูอยู่นั่นแหละ <chuckles>
อืม <laughs> ก็ตัวที่มันไปดูคือตัวมโน
<chuckles>
ไอ้ที่มันไปเห็นจิตว่างๆจิตเดิมแท้น่ะมันก็ตัวมโนไปเห็นแต่ตอนที่มันปรุงออกมาน่ะเราไม่เป็นปัญญาเราเลยไม่เกิดดวงตาเห็นธรรมไอ้ตัวที่ไปเห็นเนี่ยคือตัวมโนนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
มันเห็นแล้วมันปรุงเลย
ใช่ค่ะ <chuckles>
อืมอืม มันไม่ใช่ตัวปัญญาถ้ามันเป็นญาณเห็นปั๊บเนี่ยมันจะเกิดตัวปัญญามันจะสลับกันอยู่
มัน ค่ะ
ไอ้มโนที่พอไปมองดูปั๊บเนี่ยมันจะปรุงปั๊บทันทีเลยแต่ไอ้ตัวญาณเนี่ยมันพอมันเห็นปั๊บเนี่ยมันจะเกิดปัญญาทันทีมันคนละส่วนมันใกล้ๆกันนั่นแหละนิดเดียว
<chuckles> ค่ะ
แต่พลิกออกไม่ได้นะพลิกยากนะตรงเนี้ยถ้าไม่ฟังคลิปอาจารย์นี่ยังไงก็หลุดยากตรงเนี้ย
ใช่ค่ะอาจารย์ยาก
ขนาดคุณทุเรียนฟังทั้งเผยแพร่ก็ยังไม่ได้เลย
แล้วอาจารย์ ค่ะ ตามภาษาอาจารย์แกตามภาษาแกยังคิดว่า
อืม
มันมีอยู่จริงตามลักษณะของมัน
อืม ใช่ใช่
แล้วคำที่พูดว่ามันมีอยู่จริงตามลักษณะของมันน่ะ
เออ
นั่นเราก็ไปใส่ให้มัน <chuckles> จริงๆมันไม่ได้มีลักษณะของมันมันก็ไม่มี
อืมใช่ใช่ เออ ตัวเองหลงปรุงแต่งไปหมดอ่ะหลงไปกับสัญญาที่จำที่ฟังมาประมวลน่ะหลงรู้น่ะ
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
หลงรู้หลงคิดหลงจิตหลงธรรมเขาเรียก
ค่ะ
ผมก็ดีใจกับคุณเปิ้ลนะตั้งแต่วันนู้นนะคุณทุเรียนก็อุตส่าห์เป็นแสงสว่างให้คุณมาแต่ตัวเองก็กลับไปหลงนะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะพี่ทุเรียนก็คือเป็นถ้าไม่มีพี่เขาหนูก็ ไม่ได้ฟังอาจารย์เหมือนกันนะคะ
อืมอืม
เพราะ ตอนที่หนูฟังอันแรกหนูก็ไปตามอาจารย์สุจินต์เหมือนกันฟังอาจารย์สุจินต์ฟังแต่พออันสุดท้ายหลังจากที่คุยกับอาจารย์ที่ว่าโทรคุยไลน์อะค่ะ
อืม ครับครับ
หนูฟังอาจารย์อย่างเดียว2 วันครึ่งเลย
อืมอืม
แล้วหนูมารู้ที่อาจารย์พูดเรื่องเหมือนพระกัสสปะชูดอกไอ้นั่นน่ะดอกบัวพระพุทธเจ้าชูดอกบัว
อืม ชูดอกบัว เออ
แล้วพระกัสสปะกำลังจะอ้าปากแล้วรู้เลยอ่ะแล้วอาจารย์วิชชูปากกาเมจิกอ่ะ
อืม อืม
แล้วหนูรู้ขนาดนั้นเลยอ่ะอาจารย์
เลย
แล้วคิดดูว่าหนูไม่หลงได้ยังไงอาจารย์หนูว่า
อืม
อาจารย์โอ้โห ฉันเป็นบรรลุอรหันต์แล้วฉันเป็นเหมือนพระกัสสปะ <laughs> ตอนที่ <laughs> ตลกมากเลย
เออ
ตอนที่เห็นตัวนั้นอ้าว
เออ
แต่ตอนนั้นมันเฟลนะคะอาจารย์มีความรู้สึกว่าอ้าวกูไม่ได้เป็นคนที่กูโดนหลอกมาทั้งชีวิตเลยเหรอตอนนั้นมันแบบ
เออ อืม เออ
มันเฟลไปเลยอาจารย์มันแบบอ้าวเหรออะไรแบบเนี้ยแต่พอพ้นจากช่วงเวลานั้นน่ะ
เออเออ เออเออ เออ
เอาใหญ่เลยทีนี้โอ้ยปรุงแต่งกันใหญ่เลย
อืมอืม อืมอืม
โอ้ยบรรลุนู่นนี่นั่น <laughs> ตลกตัวเองอะเนี่ย
เออ เออ นั่นแหละเพราะความคิดมันคิดไปเรื่อยมโนอ่ะถ้าเราเห็นตรงนี้เอ้ามันค่อยๆมอดไปมันค่อยๆมอดไปแต่นี้อ๋อไอ้ตรงนี้ที่คนหลงกัน
<laughs> ใช่ ค่ะอาจารย์
อืมอืม เป็นนู่นเป็นนี่ไปหมดแหละไอ้ตัวนั้นน่ะ
ลืมกัน ใช่อาจารย์เป็นขนาดเห็นขนาดนั้นแล้วทุกคนต้องคิดว่าเต็งสุดแล้วโอ้โหเห็นเหมือนพระกัสสปะเห็นน่ะ
เออ อืมเออ
แล้วหนูเห็นเหมือนที่พระกัสสปะเห็นเลยที่อาจารย์ชูเมจิกขึ้นมานั่นน่ะ
เออ เออเออ
<gasps> กำลังอ๋อตรงนี้โอ้หลงรู้
อืม
อ้าว กูไม่ได้เป็นคนหรอกเหรอเนี่ย
เออ
เอานู่นนี่นั่น
เออ
อาจารย์มันเฟลไปประมาณ2 วัน
เออ
พอหลังจากนั้นโอ้โหมันปรุงใหญ่เลยตัวมโนอาจารย์
อืมอืม
โอ้ยกูรู้แล้วนู่นนี่นั่นพยายามบอกคนอื่นสุดฤทธิ์
อืมอืมพุทธะจำแรงมันโผล่มาตัวสุดท้ายอ่ะ
<chuckles> ใช่อาจารย์สนุกเลยตรงนั้นโอ้โห
เออเออ
หนู
เออ
โอ้ยอยากเป็นอาจารย์สุดฤทธิ์
แล้วไป เออแล้วไปหยุดมันได้ไง
หนูคิดอาจารย์หนูคิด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 อยู่นั่นแหละแต่หนูไม่หยุดฟังอาจารย์ไงคะ
เออ เออเออมันก็เลยแทงแทงไปเรื่อยๆใช่ไหม
เวลาอาจารย์พูดมา ใช่ค่ะมันแทงเรื่อยๆหนูไม่หยุดคิดเหมือนแล้วทุกคลิปอาจารย์พูดเหมือนเดิมแต่คำเดิมๆอ่ะ
อืม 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 อืม
อ้าวมันเข้าใจได้ถึงขนาดนี้ด้วยเหรอเนี่ย
อืมอืม
เอามันคือมันเหมือนไปเห็นอีกมิติหนึ่งของความหมายที่อาจารย์พูดอะค่ะ
ครับผม
เหมือนเราคิดว่าเราเข้าใจแล้วที่อาจารย์พูดแต่พอฟังอีกทีเอ้ามันเข้าใจอย่างนี้ได้ด้วยเหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
อืม อืมอืม
แล้วมันไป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 เรื่อยจนไปมันจนมันไม่ใช่ไปอาจารย์มันถอยดิใช้คำว่าถอยเหมือนอาจารย์มันเห็นภาพชัดกว่า
ครับครับ
คือมันถอยมาสุดจนเห็นระบบของโลกสมมุติอาจารย์
อืม ครับผม คือมันจะไม่ติดรู้เลยตรงเนี้ยเออถ้ามันถอยมาสุดมันจะไม่ติดตัวรู้
ค่ะ ว่าอ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์มัน
อืมมันจะไม่มีความรู้อะไรหลงเหลืออยู่เลยเหมือนคนโง่ๆอ่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์แล้วอะไรที่ยังจำได้คือมันไม่ได้ลืมมันก็จำได้แต่ความจำนั้นมันไม่มีอิทธิพลนะอาจารย์
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
มันไม่มีอิทธิพลคือมันไม่ชักจูงเราได้แล้วอะ
ใช่
เท่าที่เห็นความรู้สึกที่มันเป็นนะคะอาจารย์
อืมอืมนั่นแหละ
ใช้คำนั้นน่าจะได้คือ
ครับ
มันไม่มีอิทธิพลเหมือ
เออ
น หนูพูดเรื่อง healthy เรื่องสุขภาพอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
คนเริ่มอายุมากมันจะยึดติดด้วยเป็นโรคเป็นอะไร
เออ เออเออ
มันเข้าใจว่าอ้าว มันแบ่งแยกทุกสิ่งทุกอย่างก็ภาษานี่แหละมันมาแบ่งแยก
อืม อืมสัญญาภายในไงสัญญาสังขารมันปรุง่แต่งเร็วเราไม่ได้เห็นเรามีแต่สอนกันเรื่องภาษาก็จริงแต่มันยังไม่ได้เห็นจริงๆอืมอืมมันก็แค่เอาความจำมาพูดเฉยๆคำว่าภาษาเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นการเกิดขึ้นของมันจริงๆถ้าเราเห็นเอ้ามันหลงกันมันพวกสัญญาสังขารวิญญาณตัวนี้มันครอบมันไปพึบเดียวเลยนะถ้าใครยังพลิกออกจากจุดนี้ไม่ได้ปัญญาไม่มีวันลง
ใช ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วที่ผมแสดงในคลิปเมื่อวานเนี่ยสองคลิปที่ผมหยิบถ้วยหยิบชามมาเนี่ยนะ
ค่ะ
หยิบกรรไกรอะไรอ่ะตัวนั้นอ่ะผมก็ชี้เห็นตัวนั้นแหละว่าเราหลงอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ นี่แหละถ้าไม่ประมาทในธรรมผมก็จะแทงออกมาจะพลิกออกมาจากจุดนั้นนะจากสมมุติจากสมมุติจากโลกิยะ
ค่ะ
พลิกออกมาเป็นปัญญาแล้วก็จะเห็นไตรลักษณ์เห็นความไม่เที่ยงเห็นอนัตตาไม่ใช่ตัวใช่ตนทีนี้ก็เข้าสู่ความเป็นตถตาคือเป็นเช่นนั้นเอง ยังมีเหมือนเดิมทุกอย่าง
ค่ะ
แต่ไม่มีเรา
ใช่ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะอาจารย์มันยังเป็นเหมือนเดิม
ไม่ได้รักษาอะไรไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
นั่นแหละ มันยากไงคนที่จะถึงตรงเนี้ยถ้าถอยออกจากผมมันก็จะไปยึดเอาความรู้ไงเพราะสัญญามันจะเข้ามาครอบหมดแหละ นะฮะ
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์แล้ว
เหมือนคุณทุเรียนเนี่ย
ตอนตอนตอนที่หลงอยู่ตอนนั้นนะคะอาจารย์มันก็สนุกเหมือนกันนะคะอาจารย์มัน
ครับ
เพราะว่า <laughs> จริงๆแล้วหนูว่าไม่ใช่มาสายธรรมอะไรเลยหนูไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย
อืม
หนูแค่รู้เรื่องขันธ์ห้าอย่างเดียว
เออเออ
อย่างอื่นอ่ะหนูไม่รู้เลยหนูเพิ่งมารู้กับพี่ทุเรียนเนี่ยค่ะ
เออ
พี่ทุเรียนบอกสติปัฏฐานสี่คืออะไรปรมัตถ์คืออะไร
เออ เออมามีสัญญามาได้สัญญาตรงนี้
อะไรแบบเนี้ยค่ะ ใช่
เออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ
แล้วทีนี้ตอนที่พอเห็นว่าตัวเองหลงรู้อะค่ะอาจารย์
ครับครับ คลื่นหาย ฮัลโหล คุณเปิ้ล คุณเปิ้ล คลื่นหาย